วันนี้เราจะมาดูนะครับ ด้านหลังร้านอาหาร หลังร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ เดิมพื้นที่เนี่ยรกรุงรังมากเลยนะครับ เป็นที่ทิ้งขยะโอ้โหแบบ ร้านเก่าเขาทิ้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเศษกระป๋องเศษ อาหาร นะครับ ช้อนเชิญอะไรโยนทิ้งให้หมดเลย แล้วคราวนี้ก็ผมก็มาพลิกฟื้นนะครับ ปรับปรุงจนกระทั่งเป็น สวน ผักสวนหย่อม เอามาเก็บกินเก็บขายได้นะครับผม เดิมทีจะเป็นอย่างนี้ครับรกรุงรังไปหมดเลย เป็นป่าเป็นหญ้านะครับ พื้นที่ นี่ผมเอาต้นมะละกอมาปลูกบ้าง เนี่ยครับรกไปหมดเลย ที่เห็นพื้นที่เก่าเขา ตอนนี้ที่ใหม่แล้วนะครับ นี่ผมก็เอามาตะไคร้มาลงไว้ได้ประมาณ 3-4-5 เดือน โอ้นี่กะเพรา มีโหระพาด้วยนะครับ โหระพาก็ขึ้น โหระพาขึ้นเต็มเลย มีตรงนู้นจะมีพริกด้วยนะครับ มีพริกที่ผมขูดไว้ หลังร้านนะครับหลังร้านแต่ก่อนแล้วก็ปรับปรุงใหม่ นะครับ มีต้น นี่คือโหระพากะเพราครับกะเพรา แล้วก็มีมะละกอเม็ดมะละกอที่ผมมาปลูกไว้ วันนี้ฟ้าครึมๆด้วยนะครับไม่รู้จะตกหรือเปล่าแต่อยากให้ตกมากเลยจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เต็มไปหมดเลย บางส่วนก็ปลูกพริกไว้ เห็นไหมครับมีพริกเก็บกินแล้วเหมือนกันจากพื้นข้างหลังร้านที่รกรุงรังเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีความตั้งใจที่จะทำเนี่ยมองเห็นเนี่ยเราก็สามารถทำให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ลองดูในมุมบ้านเราแต่ละคนแต่ละที่นะครับที่ทำงานสามารถที่จะ เอามาประยุกต์ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวได้ สับปะรดนะครับที่ร้านอาหารเขาฟันทิ้งแล้วทำกับข้าว เอามาทำแกงอะไรแล้วเหลือแล้วก็เอามาปลูกเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่ง ส่วนพื้นที่เหลือนี่ตอนนี้กำลังโรยโหระพากับเม็ดใบกะเพราไว้ เต็มไปหมดเลย นู่นนะครับมะละกอที่ผมลงไว้พื้นที่โล่งโอ้โห กว่าจะได้วันนี้นะครับ แต่ก็มีตายไปบ้างเนาะเพราะว่านี้หน้าแล้งแต่ก็ได้ละถ้าอนาคต ฝนมันตกเข้าหน้าฝนก็คงจะโตขึ้นสบายเลย แล้วด้านหลังก็มีต้นพุทราแล้วก็ต้น มะขามเทศนะครับผมก็เก็บกินบ้างเหมือนกัน นี่ครับซีกนี้จะเป็น กะเพรา ซีกนี้จะเป็นโหระพานะครับแต่ก่อนเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นดินแล้วก็หญ้ารกๆเลย ตอนนี้ขึ้นเต็มเลยนะครับทางร้านอาหารเขาก็มาเด็ดมาตัดไปนะครับไปให้ลูกค้ากินได้ บางคนก็มาขอ เจ๋งเช้าๆมานั่งรดน้ำต้นไม้ดูแล้วก็เพลินสบายใจดี นี่วัชพืชเช้ามามีเวลาผมก็จะดึงออกนะครับ ดึงออกไป เก็บเกี่ยวมันโอ้นี่มีขึ้นแล้วต้องคอยดูจะได้ไม่มาแย่งอาหารเห็นไหมครับ เต็มเลยเดี๋ยวเม็ดที่ออกเนี่ยเราก็ไปโรยต่อเอาไปโรยตรง บริเวณ ต้นมะละกอที่ปลูกไว้ นี่แต่ถ้ามาดูด้านข้างนี้ก็คือเนี่ยครับที่รก นะครับแต่ผมยังไม่มีเวลาไปทำเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากโอ้โหเศษถุงพลาสติกน่าเสียดายที่เขาทิ้งเอาไว้ รกไปหมดเลยนะครับแต่มาดูเห็นไหมครับ แต่ก่อนข้างนี้ก็จะเป็นแบบ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบข้างนี้เลยนะ แล้วก็มาพัฒนาปรับปรุง คณะข้างหลังร้าน นี่ข้างหลังร้าน นี่ทางร้านเขาก็ น้ำที่เราล้างจานน้ำที่ใช้ล้างมือล้างไม้เนี่ยทิ้งไปเปล่าก็เสียดายนะครับเราก็เลย ช่วยกันคิด แล้วก็ต่อเป็นท่อออกมา ท่อระบายน้ำออกมา นี่เป็นท่อระบายน้ำมานะครับปื๊ดมานี่เลยพอเข้าไป นู่นนะครับจนไปโผล่ตรงนู้นแล้วก็ไป กระจายนะครับกระจายออกไปตามจุดต่างๆ แล้วก็ขุดเป็นร่องไปเป็นร่องเหมือน ไส้ไก่นะครับ นี่ครับสายยางน้ำที่ผ่านมา แล้วก็ไปด้านโน้นทะลุไปตรงต้น ฝั่งใบกะเพรานู่นนะครับ ฝั่งใบกะเพราโน้น นี่หลังจากที่ต่อออกมาจากทางนู้นเมื่อกี้นี่นะครับปื๊ดไล่ทะลุมาเนี่ยท่อก็จะมาออกตรงนี้นะท่อมาตรงนี้นะครับก็จะกระจายน้ำไปนะครับขุดร่องไปอีกทีหนึ่งกระจายน้ำไปหล่อเลี้ยงตามร่องได้เราก็ประหยัดน้ำไปได้ด้วยเลยครับไม่ต้องไปใช้น้ำประปา ให้เปลือง น้ำที่มี ใช้ทิ้งอยู่แล้วเนี่ยมันใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ขุดร่องไป น้ำก็ไหลไปเลย บางเม็ดแก่แล้วเนี่ยมันแก่แล้ว แก่แล้วก็เก็บแล้วเตรียมเอาไปโรยมันก็แก่แล้ว ครับ ปึ๊บเต็มเลย ดูว่าไหนแก่แล้ว เราก็เก็บ แก่ เดี๋ยวเราก็ไปโรยตรงนู้นต่อ นี่ครับตรงนี้แก่แล้วไปขยายพันธุ์ต่อได้ เพียบเลย โอ้นี่ก็ขึ้นออกมาแล้ว เมื่อกี้เนี่ยครับที่มันแก่แล้วเห็นว่านี่ เราก็เอามาโรยตรงนี้ต่อ แล้วพอรดน้ำฝนตกมันก็ขึ้นหมดไหม อันนี้ก็จะได้การขยายพันธุ์อย่างสบายๆเลยนะครับว้าพริก งามไหมล่ะครับผมนี่แหละฝีมือผมนะครับ มีการขุด ร่องระบายน้ำเหมือนไส้ไก่นะครับกระจายไปตามจุดต่างๆ กระจายไปทั้งต่างๆเพื่อให้น้ำในหล่อเลี้ยงมีได้ตลอดทั้งวันเลยถ้ายังมีคน มาซื้ออยู่กับข้าวนะครับยังเปิดร้าน เป็นคลอง เรียงมาเลยตรงไหนถ้ามันไหนตื้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆขุดใหม่ มันน้ำเวลามาจากการล้างเนี่ยก็จะ ไปตามช่องต่างๆนะครับ มาดูมะละกอครับ มะละกอที่ผมปลูกเอาไว้โอ้โหหลายต้นเลย น่าจะเกือบ10กว่าต้น20กว่าต้นถ้าโตขึ้นมาก็กินกันไม่ทันแล้วครับนี่ครับ1 2 3ว้าวหลายต้นมากแต่ก็มีตายไปบ้างเพราะอากาศมันร้อนนะครับ โอ้นี่มีแตงโมด้วย นะครับนี่มีแตงโมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะได้กินแล้วอีกไม่กี่เดือนตอนแรกไม่รู้ว่าจะเด็ดทิ้งแล้วครับแต่เอามาเขาบอกว่าเป็นแมงโมนี่ก็เลยเคยรดน้ำขึ้นโตขึ้นเยอะเลย ก็ต้นนี้โตมากเลยนะครับเอามาปลูกโอ้โห มีโอกาสที่จะได้กินกับต้นนี้แล้วต้นอื่นก็ต้องรอลุ้นอยู่นะครับเพราะอากาศมันร้อน ร้อนสุดๆเลย นู่นข้างหลังอีก ก็มีบางต้นโตใหญ่แต่ก็รอลุ้นแต่ชอบมองต้นนี้ครับเพราะต้นนี้นี่ ขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยเห็นไหมครับ ทำให้มั่นใจแล้วว่าอนาคตจะได้กินแน่เลย ยกเว้นใครมาเหยียบ <laughs> ด้านข้างของร้านนะครับเดินเป็นต้นไม้ ขึ้น มีพื้นที่ว่าง ไม่ได้ลงอะไรผมก็เอามะละกอมาลง นะครับแต่บางตัวก็โดนเพี้ยลงไปเสียดาย ตรงนี้ก็ลงไป2ต้น 3ต้นนะครับก็เผื่อว่าถ้ามันจะขึ้นแซมตรงนี้ก็จะ มาก็ได้ผลด้วยแล้วลูกค้ามานั่งกินก็ได้ชมมะละกอไปด้วย <laughs> เผื่อใครจะเด็ดกินก็แล้วแต่ ต้นที่ปลูกด้านข้างๆร้านนะครับก็ต้นใหญ่มากเลย ผมก็อีกไม่กี่เดือนก็คงจะได้กินแต่อันนี้ก็โดนเพี้ยไปนะครับ ก็ ลองดูนะครับผม ตรงไหนในมุมไหนของบ้านเราเนี่ยสามารถเอามาประยุกต์เอามาปลูกได้ เป็นประโยชน์ดีกว่าครับมีความสุขก็เล็กน้อยจากการนั่งดูผลผลิตแค่นี้ก็มีความสุขนะครับผม ใครที่ตอนแรกเนี่ยใกล้จะตายแล้วนะครับต้นเล็กมากเลยผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นแหละครับขึ้นเป็น2กอใหญ่ นะครับ ฝากไว้นะครับลองกลับไปดูนะครับว่าใครมีพื้นที่จะหลังบ้านหลังรั้วขอบหน้าต่างแล้วเรามาปลูกไม่ว่าจะเป็นพริกผักมะเขือ พืชผักสวนครัวต่างๆแล้วท่านปลูกออกมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันออกผลแบบนี้แล้วก็นั่งชื่นชมกับมันมีความสุขเอามากินต้องไปซื้อหรือไม่ก็แบ่งปันเพื่อนฝูงแต่สิ่งที่ได้ก็คือความสุขในการที่มันออกผลออกมาให้เราเห็นเนี่ยแหละครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับมุมเล็กๆนะครับลองไปทำดู